พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ มื้อนี้แม่หน่องเฮ็ดข้าวเหนียวบ่ายโบกกับน้องย่าเนาะ กับอา น้องสาวพ่อคอน บัดทีนี้แม่หน่องเลือกเฮ็ดเป็นสองอย่าง อันนี้ก็คือที่แม่หน่องเฮ็ดให้เบิ่งมาหั่นเนาะ อันนี้ก็คือใช้เนื้อมะม่วงนะคะ บีบออกแล้วก็คั้นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ผสมกับข้าวคลุก น้องย่าสิเป็นคนเอาข้าวยัด ตัวที่เป็นบักม่วงสีเหลือง แม่หน่องสิเป็นคนเอาข้าวยัดที่เป็นใบเตยนะคะ เอฟซีมักแบบใส่ใบเตย หรือมักแบบใส่เนื้อมะม่วง อันนี้เหลือง อันนี้เขียว อันใดแซ่บ เอฟซีคอมเมนต์มาบอกแม่หน่องได้เด้อ อันนี้ก็คือสีเขียวนะคะ อันนั้นก็คือสีเหลือง เป็นตาแซ่บแบบใด คอมเมนต์มาบอกแม่หน่องด้วยนะจ๊ะ แบบไหนเป็นตาแซ่บกว่ากัน คอมเมนต์มาบอกแม่หน่องแหน่เด้อ เนี่ยแม่หน่องใส่ช้อนนะคะ ใช้ช้อน ช้อนนี่ก็คือเป็นช้อนกาแฟเด้อค่ะ เอฟซี นี่ เพราะว่ามันจะได้ไม่เลอะเนาะ นี่ เนี่ยค่ะ ก็เอาเข้าไปในนี่เลยค่ะ บัดนี้มันจะได้รสชาติของมะม่วงที่ติดอยู่เปลือกด้วยเด้อ เอฟซี อันนี้ก็จะเป็นใบเตยที่แม่หน่องเฮ็ดใส่กะทินะคะ เคี่ยวได้กลิ่นหอมใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วเราก็เอามาเป็นข้าวเหนียวบ่ายโบกมะม่วง อันนั้นจะเป็นมะม่วงคลุกข้าว แต่อันนี้เราจะเอาข้าวมาคลุกเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ป๊าด เอฟซี เป็นตาแซ่บบ่จ้า เอฟซีเอ้ย โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้นอ แม่หน่องสิเฮ็ดไปให้ลูกชายนะคะ เอฟซี แม่หน่องสิเอาไปฝากลูกๆโตเกียวนะคะ เวลาเรายัดแล้วมันอาจจะมีน้ำหรือมีคราบ แม่หน่องก็จะเอามาล้าง ล้างตูดมะม่วงให้มันสะอาด เพื่อเวลาลูกหยิบกินจะได้กินง่ายๆ ป๊าด เอฟซี เป็นตาแซ่บบ่จ้า ผู้ใดอยากได้สูตรเด้อ อันนี้ก็คือเป็นข้าวเหนียวเหมือนกับที่เราทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แต่แทนที่เราจะไปกินกับมะม่วง แม่หน่องใช้วิธีเอามาทำเป็นบ่ายโบกเลย ยัดเข้าไปเลยค่ะ นี่ แพนให้เอฟซีเบิ่งเด้อนี่ ยัดเข้าไปเลย น้องยาเขาจะยัดเนื้อมะม่วงที่คลุกข้าว เอาเป็น น่ะ เห็นบ่ค่ะ มันจะเป็นสองสีเด้อ เอฟซีเอ้ย มะม่วงบ่ายโบก ที่เป็นใส่ใบเตย อันนี้ก็คือเป็นใบเตยเด้อนี่ เอฟซี ป๊าด คือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย เอาไปฝากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ฝากลูกๆโตเกียว แล้วก็ไปฝากแม่นกนะคะนี่ ป๊าดติโท เอฟซี โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ เอฟซีเบิ่ง น่าอร่อยไหมคะ แล้วก็แม่หน่องก็จะล้างตูดเขาออกนะคะ ที่เรายัดไปมันอาจจะมีกะทิหรือน้ำตาลออกมานะคะ นี่ ทำความสะอาดเปลือกมะม่วงให้สะอาดเพื่อสะดวกในการหยิบจับนะคะ โอ้ย สีเขียวสวยงามจังเลย เอฟซี เป็นตากินบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งดิ พี่แหม่ โอ้ย เป็นตาแซ่บหลาย เอฟซีเอ้ย นี่ เขาน่าอร่อยมากเลย โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ปื๊ดโถ คือคักคือแหน่แท้ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เอฟซีเอ้ย นี่ อ่ะ ผู้ใดอยากเบิ่งวิธียัดเอามา มา ถ่ายให้เพิ่นเห็นไกลๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ของแม่หน่องนี่คือแม่หน่องจะทำเป็นข้าวเหนียว ที่เราเคี่ยวกะทิ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ใบเตย เขาเฮ็ดเป็นข้าวเหนียว คือเขาจะกินกับข้าวเหนียวบักม่วงล่ะค่ะ เอฟซี แล้วเราค่อยมายัดบ่ายโบกนะคะ นี่ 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 ป๊าด เอฟซี แซ่บคักแซ่บแน่เด้อแบบนี้ ป๊าด สูตรใหม่นะคะนี่ สูตรใหม่ที่แม่หน่องคิดค้นขึ้นเองเลยนะคะ มันก็จะได้ทั้งกลิ่นหอมของมะม่วงที่ติดอยู่กับเปลือก แล้วก็มีกลิ่นใบเตย แล้วก็จะเป็นกะทินะคะ เอฟซีคอมเมนต์มาเบิ่งแหน่เด้อ ระหว่างข้าวเหนียวใส่ใบเตยเนาะ ข้าวเหนียวมูนมายัดมะม่วงกับที่เป็นเอาเนื้อมะม่วงทำ เอฟซีมักแบบไหน คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวตอนเสร็จเจอกันอีกทีนึงจ้า